วิธีที่สองของข้อเก้านะครับ คือตอนที่ผมทำคลิปนี้อยู่เนี่ย ฝนมันตกอยู่ อาจจะมีเสียงซ่าๆเข้ามาในคลิปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าผมจะใช้น้ำยาลดเสียงรบกวนเพื่อให้เสียงมันซ่าน้อยลงนะครับ อันนี้เป็นวิธีคิดของผมเอง ผมจะเขียนให้อยู่ในรูป A คูณเก้าสิบยกกำลังหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้เป็นวิธีผม A เนี่ยเป็นเป็นเป็นอะไรก็คือเป็นค่าคงตัวนะครับ เป็นได้ทั้งจำนวนเต็มกับเศษส่วน และทำไมเขียนว่าเป็นเก้าสิบยกกำลังหนึ่งร้อยเพราะว่าผมมองว่าเลขมันสวยดีนะครับ ก็เลยเขียนไว้แบบนี้ ต่อมา เรามีเลขชี้กำลังอยู่สี่ตัว คือเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย แล้วก็หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ เรารู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเอาหนึ่งร้อยตั้งแล้วลบออกไปสอง มันก็จะมีค่าเป็นเก้าสิบแปด แต่ถ้าเกิดผมบอกว่าเก้าสิบแปดเนี่ย มันมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยลบสอง อันนี้จริงไหมคำตอบคือมันก็จริงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการมองแบบแรกเนี่ยคือการเอาเลขมาลบกันตรงๆเลย แต่การมองแบบที่สองคือเอาตัวเลขมามาแยกเป็นผลต่างนะครับ จริงๆแล้วข้อนี้มันมีเทคนิคการคิดสักหน่อย เดี๋ยวต้องรอดูต่อไป ผมก็จะใช้วิธีคิดแบบนี้ในการหาค่า A B กับ C มานะครับ ก็คือ A เท่ากับเก้ายกกำลังเก้าสิบเก้าคูณสิบยกกำลังหนึ่งร้อยก็มองเก้าสิบเก้าเป็นเก้ายกกำลังหนึ่งร้อยคูณเก้ายกกำลังลบหนึ่งนะครับ คูณสิบยกกำลังหนึ่งร้อยสังเกตว่าตัวแรกกับตัวที่สามเนี่ย มันมีเลขชี้กำลังเท่ากัน ก็แปลว่าเราเอาฐานคูณกันได้เลยนะครับ กลายเป็นเก้าสิบยกกำลังหนึ่งร้อยส่วนเก้าเป็นเก้าเพราะว่าเลขชี้กำลังติดลบก็ให้มันไปอยู่ที่ตัวส่วนนะครับ B ก็คิดแบบเดียวกับ A เก้ายกกำลังเก้าสิบแปดคูณสิบยกกำลังหนึ่งร้อยหนึ่งมองว่าเก้าสิบแปดเป็นเก้ายกกำลังหนึ่งร้อยคูณเก้ายกกำลังลบสองแล้วก็มองก้อนหลังเป็นสิบยกกำลังหนึ่งร้อยคูณสิบยกกำลังหนึ่งนะครับคิดเลขออกมาได้เป็นสิบส่วนเก้ากำลังสองคูณเก้าสิบยกกำลังหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ C C คิดแบบเดียวกับ A และ B อันนี้จะทำเร็วนะครับเก้ายกกำลังหนึ่งร้อยคูณสิบยกกำลังเก้าสิบเก้าก็คือเก้าสิบยกกำลังหนึ่งร้อยส่วนสิบนะครับ จริงๆแล้ว A เนี่ยคือหนึ่งส่วนเก้าคูณเก้าสิบยกกำลังหนึ่งร้อย C ก็คือหนึ่งส่วนสิบคูณเก้าสิบยกกำลังหนึ่งร้อยนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปสนใจว่าเก้าสิบยกกำลังหนึ่งร้อยมีค่าเท่าไหร่ เราก็มองเพียงแค่ว่า A มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนเก้าแล้วก็ b เท่ากับสิบส่วนเก้ากำลังสองก็คือสิบส่วนแปดสิบเอ็ดนะครับ c ก็คือหนึ่งส่วนสิบ แล้วเราจะเปรียบเทียบค่าแต่ละค่ายังไงก็ดูที่ a กับ c ก่อนนะครับ หนึ่งส่วนเก้ากับหนึ่งส่วนสิบอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าหนึ่งส่วนเก้าต้องมีค่ามากกว่า เพราะว่า ยิ่งตัวส่วนมีค่าน้อยค่าก็จะยิ่งมากตามนะครับ A ก็เลยมากกว่า C กรณีแรกผ่านไปแล้ว ต่อมาให้เทียบระหว่าง วาดเส้นก่อน ทำเส้นแบ่งไว้ก่อน แบบนี้ ก็เอา A กับ B มาเทียบกันนะครับ หนึ่งส่วนเก้ากับ สิบส่วนแปดสิบเอ็ด วิธีการเทียบก็คือให้คูณไขว้นะครับ คูณไขว้หนึ่งคูณกับแปดสิบเอ็ดได้แปดสิบเอ็ด เก้ากับสิบคูณกันได้เก้าสิบแปดสิบเอ็ด น้อยกว่าเก้าสิบแสดงว่าหนึ่งส่วนเก้ามันต้องน้อยกว่าสิบส่วนแปดสิบเอ็ด แล้วก็เอา B กับ C มาเทียบกัน สิบส่วนแปดสิบเอ็ด กับหนึ่งส่วนสิบ ก็กลายเป็นหนึ่งร้อยกับแปดสิบเอ็ดนะครับ หนึ่งร้อยมากกว่าแปดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นสิบส่วนแปดสิบเอ็ด ก็ต้องมากกว่า หนึ่งส่วนสิบด้วย สรุปคือ A มากกว่า C แล้วก็ A น้อยกว่า B กับ B มากกว่า C เพราะฉะนั้นเราจะเรียงอย่างไร เราก็จะเรียงว่า B เนี่ยมันมีค่ามากสุดนะครับ รองลงมาก็คือ A แล้วก็ C นะครับ C มีค่าน้อยสุดเพราะว่า B มากกว่า C เพราะว่าทั้ง A กับ B เนี่ยมันมากกว่า C แสดงว่า C ต้องมีค่าน้อยที่สุดแล้ว ข้อนี้ก็ตอบแบบนี้นะครับ